มาลองเล่นกันพี่ป๊อป จังหวัดบอใบไม้
บุรีรัมย์ แพ้แล้วอันแรก
บุ มันมีบุรีรัมย์
อ่า
แล้วมีอะไรอีก บางบัวทอง
ไม่ใช่แล้วบางบัวทองเขตแล้ว
เบญบูรณ์
ไม่ได้
อุบล สัตว์แล้วกันสัตว์สัตว์สัตว์
ใช่เหรอ
บึก ปลาบึก
ปอปลา
เบิร์ด
ไม่ได้ภาษาอังกฤษ
ก็ไม่บอกพูดก่อนดิบอกไปไหมอ่ะ
บอใบไม้เหรอ ก็ บุ้งไงแอบตัวบุ้ง
เออบุ้ง เฮ้ยทำไมมันยากอ่ะ
อ่ะเปลี่ยนหมวดเปลี่ยนหมวดอ่ะ
คนดังคนดัง
อ่ะ
บี้บี้
บีไหน
บี้ไง บี้เดอะสกาแล้วก็บี้ บี้อ่ะบี้อะ
อ่า เบิร์ดธงชัยอ่ะ
เออ
เออ
ใบเฟิร์น
อ่า บอบู
ใครอ่ะ
บอบูไง
บอบู
เขาคือบอบู
ใครคือบอบู ผลไม้ผลไม้ อืม
บุ้งไงบุ้ง
ไม่ใช่ผล
บุรีรัมย์
ผลไม้ ผลไม้ อะไรอ่ะผลไม้อ่ะ
อืม
พืชก็ได้
บอระเพ็ด
ใบบัวบก
ของพี่บอระเพ็ด
เออ มีอีกปะ
อืม
ใบ ใบคำว่าใบ
ใบไม้ เอามันห่อห่อไอเนี่ยหมากพลูกินไง เออ
อ๋อใบใบหมาก
เออ
เอออาหารอาหารอาหารบะใบไม้บะหมี่ถ้วย บะหมี่แห้ง
ปลาบึก
<laughs> ใบบัวบกกรอบ
เออใบอ่าใบบัวบก ยำ ปลาดุก มันอยู่ในปลาดุก
เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์
บุ้งบุ้งไง บุ้งทอด
อุบาท โอเคอาชีพบอใบไม้
เออ บุ้งบุ้ง
บริกร บริกร
อาชีพบุ้ง
ทำไมหนูได้หนูได้ยากจังอ่ะคนอื่นเขาได้ตัวอื่นมันง่ายอ่ะบริกร
เอ่อ
บริการ